ทำนายดวงปีเกิดประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับบุคคลที่เกิดในปีขาลและปีเถาะ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งในการพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงปีเกิดแบบรายเดือน เหมาะกับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดราศีไหน ลัคนาอะไร โดยเฉพาะคนที่ไม่ทราบวันเดือนปีเกิดของตนเอง แต่รู้ว่าเกิดปีอะไร พศไหน ก็เลือกดูกันตามปีเกิดได้เลยครับ โดยจะแบ่งออกเป็น สิบสอง ดวง สิบสอง ปีเกิด ตั้งแต่ปีชวด ปีฉลู ปีขาล ปีเถาะ เรื่อยไปจนถึงปีวอก ปีละกา ปีจอ ปีกุล และสำหรับคลิปนี้จะทำนายใน สอง ปีเกิดด้วยกันครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนก่อนส่งท้ายปี ที่จะเข้าใกล้เทศกาลปีใหม่ เดือนนี้หลายๆกิจกรรมจะคึกคัก เกิดการเดินทาง เคลื่อนที่ ท่องเที่ยว สัญจรกันคึกคัก มีเงินหมุนเวียนกันเยอะขึ้น โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย การค้าจะคึกคักไปจนถึงปีใหม่ครับ เงินทองสะพัดกันทั่วหน้า ส่วนคนทำงานประจำก็จะมีข่าวดีเรื่องโบนัส เงินรางวัลพิเศษต่างๆ มีข่าวดีเรื่องเงินที่จะเกิดขึ้น เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ดวงหลายด้านปรับตัวดีขึ้น ทั้งการงาน การเงิน และก็โชคลาภ เราไปดูกันว่าใครจะดวงดีด้านไหนบ้าง และมีสิ่งใดที่ต้องระวังในเดือนนี้ เราไปเริ่มกันเลยครับ คำทำนายดวงปีนักษัตร ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในดวงชะตาที่เกิดปีขาล ภาพรวมทั่วไป เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณทีเดียวครับ เพราะว่ามีหลายเรื่องราวที่มาถึงจุดสิ้นสุด และเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆ บางเรื่องราวก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ล้วนเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตครับ อย่างปัญหาบางอย่างที่มันสะสมมานานหลายปี เป็นปัญหาคาราคาซังที่ยังแก้ไม่ได้ หรือไม่มีทางออกที่ดี แต่มาถึงจุดนี้ปัญหาเหล่านั้นกลับจบลงอย่างง่ายดาย แบบที่ไม่คาดคิดมาก่อน โดยไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก มันจบของมันเอง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ก็เป็นธรรมดาครับ เรื่องบางเรื่องต่อให้เราพยายามมากแค่ไหน แต่ก็ดูจะไม่เป็นผล แต่บางสิ่งบางอย่าง เมื่อถึงเวลาของมัน เป็นเวลาที่เหมาะสม มันจะจบลงด้วยตัวมันเอง เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ บางคนก็ยื้อมานาน แต่สุดท้ายดวงมันบังคับให้เปลี่ยนเอง ไม่เปลี่ยนก็ไม่ดีขึ้น ก็สุดแท้แต่ดวงชะตาวาสนาครับ บางสิ่งเราฝืนไม่ได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามดวง ดำเนินชีวิตให้ถูกจังหวะของแต่ละช่วงเวลา และจุดนี้คือจังหวะของการสิ้นสุดของปัญหาที่ยาวนาน จะจบลงด้วยตัวมันเอง และจะได้ไปทำอะไรใหม่ๆ มีสิ่งใหม่เข้ามา มีหนทางเดินใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของคุณแล้วครับ ก็จงเลือกเส้นทางที่ถูกที่ใช่ ที่เหมาะสมกับตัวเอง จะได้ไม่เดินทางผิดพลาดอีกซ้ำสอง เพราะถ้ามันพลาดแล้ว บางทีมันติดลมครับ ขึ้นไม่ได้ง่ายๆ ต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะหลุดพ้น ก็อย่าประมาทกับชีวิตครับ มีสติรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลา สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราไม่พลาดอีก ก็ฝากเตือนไว้ครับ ต่อมาเรามาดูดวงการเงินกันต่อครับ ก็ต้องบอกเลยว่าระยะนี้คุณจะทำอะไร มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองไปหมดครับ มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องตลอด ไม่ว่าเรื่องอะไร จะดีหรือร้าย ก็มักจะมีเรื่องเงินด้วยเสมอครับ ถ้าเป็นด้านดี คือเดือนนี้จะได้หมุนเงินเยอะ บางคนได้หมุนเงินก้อนใหญ่ มีเงินหมุนเวียนเข้ามาเยอะขึ้น จากหลายแหล่งที่มา ทั้งช่องทางหลักและด้านเสริมอื่นๆ มีเข้ามาทุกทางครับ เงินทองส่วนใหญ่จะมาจากสิ่งที่คุณได้ทำลงไป จากการกระทำ จากกิจการงาน การลงทุน การค้าต่างๆ ในส่วนนี้จะมีเข้ามาดีขึ้นมาก เรียกว่าผลของการกระทำ ความทุ่มเทที่อดทนทำมาไม่สูญเปล่าครับ มันกำลังจะเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจหายเหนื่อย ความเครียด ความกังวลต่างๆ ที่อาจอั้นมานาน จะได้หมดไปในทันที รับเงิน รับทรัพย์กันหน้าบานทีเดียวครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไร อาชีพไหน ก็ล้วนส่งผลให้คุณมีเงินมีทองเยอะขึ้นครับ อย่างคุณทำงานประจำ ปกติก็มีรายได้สม่ำเสมออยู่แล้ว ถ้าไม่มีหนี้สินเยอะเกินไป ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องเงินติดขัด แต่ช่วงนี้ยังจะมีเงินก้อนในส่วนอื่นเข้ามาเสริมด้วย ก็เรียกว่ารวยขึ้นไปอีกครับ รอรับข่าวดีได้เลย อีกไม่นานเกินรอครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจ ทำการค้า มีกิจการ อันนี้ยิ่งจะรวยใหญ่ครับ เพราะรายได้จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ แล้วก็มีโอกาสฟลุก ได้เงินก้อนใหญ่ แบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อนด้วย เพราะว่าการค้า การขาย เดือนนี้จะคึกคักขึ้นครับ มีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาด ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านแบบออนไลน์ หรือว่ามีหน้าร้าน หรือว่ามีทั้งสองแบบ ก็เตรียมรับทรัพย์ รับเงินที่จะเข้ามาจากทุกที่ทุกทางครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเดือนนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องกิจการงาน การหาเงิน แต่ผลที่ได้ก็รับรองว่าจะชื่นใจหายเหนื่อยอย่างแน่นอนครับ ดูการเงินกันไปแล้ว มาดูโชคลาภกันต่อครับ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้เงินมาจากการงานเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเดือนนี้ก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีดวงโชคลาภที่จะเข้ามาเสริมอีกทาง ที่จะช่วยให้คุณได้เงินได้ทองมาอย่างง่ายดายขึ้น บางครั้งก็ไม่ต้องเหนื่อยออกแรงเยอะ มันก็ได้ของมันเอง จะเรียกว่าบุญหล่นทับ รับโชคใหญ่ ก็คงไม่เวอร์เกินไปนะครับ มันมีโอกาสเกิดขึ้นจริง เพราะว่าดวงด้านนี้ดีเด่น ชัดเจนขึ้น อย่างที่บอกไปแล้ว มันจะส่งผลในหลายๆเรื่องด้วยกัน ที่จะทำให้อะไรๆมันดูง่ายขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ แต่รวมถึงด้านอื่นๆด้วย ที่มันจะง่ายดายขึ้น อย่างเช่นการงาน ธุรกิจ การค้า การลงทุน การซื้อขายต่างๆ มันจะง่ายและดีขึ้น เป็นผลมาจากดวงโชคลาภที่จะมาคอยหนุนนำให้ประสบแต่ความโชคดีมากขึ้น ที่เด่นชัดในด้านนี้เลยก็คือ ด้านเสี่ยงโชคครับ เดือนนี้ไปจนถึงเดือนหน้า สิ้นปีพอดี ดวงเสี่ยงโชคดี มีโอกาสได้โชคได้ลาภมากขึ้น ใครที่ชอบเสี่ยงโชคไม่ควรพลาดครับ เรามาดูเรื่องการงานกันต่อครับ ต้องบอกก่อนว่าดวงการงานระยะนี้มันไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่นะครับ มันมีจุดหักเหบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนไปจากเดิมกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานโดยตรงครับ ถ้าดวงลักษณะนี้ตามตำราท่านว่ามีดวงเปลี่ยนงานสูงครับ ซึ่งลักษณะของการเปลี่ยนงานก็จะมีหลายแบบหลายลักษณะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นลาออกไปสมัครงานที่ใหม่อันนี้ชัดเจน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการโยกย้ายงานเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนแผนกปรับตำแหน่งเลื่อนขั้น หรือสุดท้ายไอ้แบบนี้แย่หน่อย คือต้องลาออกจากงานกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ถูกให้ออกจากงานหรือบริษัทปิดกิจการอะไรประเภทนี้ครับก็ต้องระวังกันไว้หน่อยมองหาทางหนีทีไล่ไว้ก่อนล่วงหน้าก็ไม่เสียหายอะไรครับ เราไม่รู้หรอกนะครับว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น งานที่มั่นคงอาจจะไม่มั่นคงเสมอไป เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทครับอย่านิ่งนอนใจ ควรจะมองหาลู่ทางเผื่อไว้บ้างย่อมดีและปลอดภัยกว่าครับ เพราะเมื่อถึงวันนั้นเราจะได้มีที่ไป ไม่ใช่เคว้งคว้างอยู่กลางอากาศหาทางไปต่อไม่เจอ เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นข่าวเรื่องปลดพนักงานบ่อยขึ้นครับ หรือสมัครใจลาออกก็แล้วแต่ครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานมานานหลายปีอายุมากแล้วอย่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไป ถ้าถูกเลิกจ้างตอนนี้ก็คงแย่น่าดูนะครับ สิ่งที่แนะนำคือให้หาลู่ทางสำรองเผื่อไว้บ้างมันจะดีกับคุณเองเมื่อถึงเวลานั้น ส่วนใครที่อายุยังไม่มากก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนด้วยครับอย่ารอให้ถึงวันนั้นเดี๋ยวจะไม่ทันการด้วยความห่วงใยสำหรับแฟนๆช่องดูดวงของผมทุกคนครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยก่อนจากกัน ระยะนี้ให้ระวังด้านสุขภาพร่างกายไว้สักหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกิดการอักเสบเคล็ดขัดยอกหกล้มเจ็บตามเนื้อตัว ระยะนี้การเดินเหินต่างๆการขึ้นลงที่สูงต้องระมัดระวังให้ดีครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าปีนป่ายขึ้นที่สูงอาจจะพลาดพลั้งเจ็บตัวตกลงมาได้ลำพังคนหนุ่มสาวก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่คนอายุมากๆยิ่งต้องระวังตัวให้มากเจ็บแล้วจะหายยากครับ รวมถึงเรื่องของการแพ้ต่างๆอย่างแพ้ยาแพ้อาหารแพ้สารเคมี เรื่องเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีครับ คำทำนายดวงปีนักษัตรประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในดวงชะตาที่เกิดปีเถาะ ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่คุณจะเริ่มออกเดินทางเคลื่อนที่หลังจากที่อยู่นิ่งๆมาสักพักเดือนนี้จะได้เดินทางกันบ่อยขึ้นครับเริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวดวงมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปจนถึงต่างประเทศ หลายคนวางแผนไว้ล่วงหน้าก็ไม่น่าจะมีอะไรติดขัดในช่วงนี้ครับ การเดินทางต่างๆเป็นไปด้วยดีถึงจะต้องใช้เงินเยอะแต่ก็คุ้มค่าต่อการลงทุนครับ เพราะการไปครั้งนี้จะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เห็นอะไรมากขึ้นเกิดเป็นความโชคดีหลายอย่างนำมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ได้เยอะทีเดียวครับ เดือนนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการขยับการเคลื่อนที่เดินทางสัญจรไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมทีเดียวครับ บางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวไปเยี่ยมญาติไปพักผ่อนประจำปี บางคนก็ไปเรื่องงานเรื่องการค้าธุรกิจหรือว่าการศึกษาก็ไม่มีอุปสรรคอะไรให้ต้องกังวลครับ และเดือนนี้ดวงก็ยังมีโชคดีหลายด้านด้วยเช่นกันครับเป็นดวงที่ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้ว อย่างดวงการเงินและการงานการค้ากิจการที่ดีเด่นขึ้นเงินทองเริ่มจะไหลมาเทมามากขึ้น หยิบจับทำอะไรก็เป็นได้เงิน การค้าคล่องตัวซื้อขายคึกคักมีกำไรให้เห็นเป็นกอบเป็นกำการงานก็อยู่ในจุดที่กำลังจะเจริญก้าวหน้าดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพบความโชคดีหลายด้าน เป็นเดือนของความสุขความสมหวัง ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็จะคลี่คลายหมดไปด้วยตัวของมันเองครับเราแทบไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันมากปัญหามันจบลงของมันเองหรือว่าคลี่คลายมีทางออกทางแก้ไขที่ดี อะไรที่เคยเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคมาขัดขวางทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นจะแพ้พ่ายแพ้ภัยไปเอง เนื่องจากดวงชะตาในจุดนี้เป็นจุดที่ดวงเข้มแข็งขึ้นศัตรูหมู่มารไม่สามารถมาทำอันตรายอะไรเราได้ ก็เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนมีเกราะป้องกันคุ้มภัยไม่ให้มีอะไรมาทำอันตรายได้ จึงเป็นผลให้การกระทำสิ่งต่างๆสะดวกราบรื่นสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดหวังสิ่งใดได้สมหวังดังใจครับ ถัดมาเรามาดูดวงการเงินกันบ้างครับ โดยรวมแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับหมายความว่าเงินทองจากที่เคยติดขัดหรืออัดอั้นมานานมันจะเริ่มมีเข้ามาเยอะขึ้นเงินทองไหลมาเทมาจากหลายช่องทาง แต่ที่เด่นๆที่สุดก็เห็นจะเป็นมาจากที่ไกลๆครับเป็นส่วนใหญ่ ทั้งจากต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศรวมถึงด้านออนไลน์ด้วยที่เงินทองจะเข้ามาดีต่อเนื่องตลอดเดือนนี้ทีเดียวครับ นอกจากเงินจะมาจากที่ไกลๆแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่เดินทางด้วยนะครับ ยิ่งถ้าใครเคลื่อนที่บ่อยๆเงินทองจะหมุนเวียนเข้ามาดีขึ้น บางคนนั่งรอลุ้นเงินที่จะเข้ามา ลุ้นเท่าไหร่ก็เงียบสนิท แต่พอได้ออกเดินทางเท่านั้นแหละก็มีคนโอนเงินให้ทันที กรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยๆครับบางครั้งมันก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไม อุตส่าห์ตั้งตารอมาตั้งนานไม่เห็นมันจะมาแต่แค่พอเลิกหวังเลิกรอออกไปข้างนอกออกเดินทางอยู่ๆเงินมันก็มาจากไหนไม่รู้เคยเป็นกันไหมครับ จะว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็พูดได้ไม่เต็มปากครับ จะว่าดวงพาไปก็ไม่แน่ใจ แต่เป็นเรื่องดีก็ไม่ต้องไปหาสาเหตุอะไรมันมากครับ ได้ก็ดีแล้วถือว่าดวงดีกันแล้วกันครับ ส่วนภาพรวมดวงการเงินเดือนนี้ใครมีหนี้สินถึงกำหนดต้องใช้ต้องชำระ ก็ไม่ต้องกังวลไปก่อนล่วงหน้าครับเพราะถึงเวลาจะมีเงินเข้ามาได้ทันท่วงทีทำใจให้สบายๆครับตั้งใจทำงานเดี๋ยวถึงเวลาคุณก็รอดตัวได้เองครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ใครมีหนี้สินมันจะทุเลาเบาบางลงมีเงินมีทองเข้ามาใช้หนี้ครบได้ตามกำหนด ใช้จ่ายคล่องมือไม่ค่อยติดขัด เพราะว่าเงินจะเข้ามาจากหลายช่องทางอย่างที่บอกครับทั้งคนช่วยเหลือเกื้อกูลคนอุปถัมภ์มาจากโชคลาภจากการเดินทางจากที่ไกลๆจากการพบปะผู้คนและจากกิจการงานที่คุณทำเหล่านี้ก็ล้วนส่งผลในทางดีแทบทั้งสิ้นครับ ต่อมาเรามาดูดวงทางด้านการงานกันบ้างครับ การทำงานระยะนี้มันอาจจะมีเรื่องมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องร้อนอกร้อนใจอยู่บ้างในช่วงต้นๆเดือนครับ แต่ก็ให้อดทนแก้ปัญหาไปทีละเรื่อง พอเข้าช่วงกลางเดือนเรื่องร้อนใจต่างๆจะคลี่คลายจบลงไม่มีอะไรน่าห่วงมากครับ ถามว่าช่วงนี้ดวงมีเกณฑ์เปลี่ยนงานบ้างไหมก็ขอตอบว่ายังไม่มีนะครับ ประเภทเปลี่ยนงานลาออกหางานใหม่ ดวงยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นการขยับปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งย้ายองค์กรย้ายหน่วยงานย้ายแผนกแบบนี้มีครับ อย่างการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปรับผิดชอบงานใหม่ๆได้ค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น ปรับเงินเดือนขึ้นเลื่อนไปเป็นหัวหน้าไปเป็นผู้บริหารแบบนี้มีแน่นอนครับจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเปิดร้านมีกิจการก็จะเป็นช่วงที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับเพราะว่าการค้าการขายจะกลับมาคึกคักอีกครั้งมีลูกค้ามาอุดหนุนมาใช้บริการซื้อสินค้ากันมากขึ้นครับ เงินทองกำลังไหลมาเทมา เตรียมตัวกันให้ดีครับรายได้อาจจะพุ่งมีกำไรเป็นกอบเป็นกำรับทรัพย์รวยส่งท้ายปีกันไปเลยครับ ใครอยากได้เท่าไหร่ก็ทำเอานะครับ โอกาสมาถึงแล้วยิ่งใกล้เทศกาลปีใหม่คนเดินทางสัญจรท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนา ย่อมเกิดการจับจ่ายใช้สอยกันคึกคัก บางคนเก็บเงินมาทั้งปีประหยัดมากไม่ค่อยจะใช้จ่ายเงินเลย แต่พอปีใหม่ก็ควักเงินจ่ายอย่างเต็มที่ให้สมกับที่อดทนมานาน เพราะฉะนั้นปลายปีนี้การค้าการขายจะคึกคักใครทำการค้าต่างๆก็เตรียมพร้อมกันให้ดีครับปีนี้คึกคักแน่นอนเผลอๆก็รวยกันไม่รู้ตัวเลยครับ ฝากเตือนเรื่องของธุรกิจนะครับเรื่องการลงทุนระยะนี้ใครที่คิดจะขยับขยายไปร่วมหุ้นไปลงทุนกับใครก็ตามก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับ เพราะว่าคุณยังมีดวงถูกหลอกถูกโกงหรือว่าไปลงทุนแล้วเจ็บตัวขาดทุนอาจจะด้วยสาเหตุปัจจัยหลายด้านครับอย่างเช่นไม่มีความถนัดขาดความเข้าใจที่แท้จริงกับสิ่งที่ลงทุนไป หรือหลงเชื่อคำโฆษณาคำแอบอ้างเกินจริง ไม่ว่าจะลงทุนเล็กหรือว่าใหญ่ ก็มีความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นครับ จึงต้องรอบคอบ ศึกษาทำการบ้านให้ดีก่อนตัดสินใจครับ ทุกธุรกิจ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงหมดครับ ถ้าขาดความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็ฝากเตือนไว้ครับ ถ้าให้แนะนำนะครับ คือถ้าใครทำธุรกิจมานานแล้ว ช่วงนี้ก็ควรเน้นปรับปรุงธุรกิจเดิม ให้มันทำกำไรได้มากขึ้น ดีกว่าจะหันไปจับธุรกิจใหม่ๆ ที่เรายังไม่คุ้นเคย บางคนอาจจะบอกว่าก็ธุรกิจเดิมมันทำแล้วตกต่ำย่ำแย่ ดูท่าจะไปไม่รอด จะให้ทำยังไงดี มันก็แล้วแต่ธุรกิจด้วยนะครับ ถ้าธุรกิจหรือว่าสินค้าไหนที่มันยังไม่ตกยุคตกสมัยมากนัก ก็ยังปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ครับ ก็ขอยกตัวอย่างหน่อยครับ เช่นใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตร ถ้าราคามันตกต่ำมาก ขายไม่ได้ราคา ก็ควรมองหาช่องทางใหม่ๆครับ อย่างการนำมาแปรรูป สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกนวัตกรรมใหม่ที่ไม่มีในตลาด เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า จะขายในประเทศอย่างเดียว ก็ลองส่งออกไปต่างประเทศดูบ้าง หรือจากขายส่งให้แต่โรงงาน ก็ลองมาเจาะกลุ่มลูกค้าปลีกดูบ้างครับ ผลิตเองขายเอง ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นทางที่ดี ที่จะช่วยให้ธุรกิจกิจการกลับมาฟื้นตัวมีกำไรดีขึ้นครับ เน้นทางด้านออนไลน์ด้วยก็ดีครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเคยแนะนำให้กับคนที่มาปรึกษาเรื่องดวงธุรกิจ เพื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าผู้ชมผู้ฟังจะเจอทางออกในเร็ววันครับ แต่เน้นย้ำเรื่องการร่วมหุ้นลงทุนนะครับ ระวังจะถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วย ช่วงนี้ดวงมันไม่ปกตินะครับ